ฟ้าประทานแทนเดชคอมครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์แล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เดชเพชรสีทองครับผม
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
เพชรศิริชัยครับแล้วก็สายมงคล
อืมก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ใช่ครับผม สิบเจ็ดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
ห้าหกครับห้าห้าหก
เรา เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
แล้ววันนี้เราเจอกับต้นศักดิ์
ครับผม
ไม่เคยเจอกันแน่นอน
ใช่ครับ
ไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามาปะ
เออศึกษาครับ
เขามวยสไตล์อะไร
น่าฝีมือเหมือนกันแต่ว่าเขามีเจาะยางต่อยหมัดด้วย
อ่า แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ไม่ครับดูเสือไปดูนาทีครับผมเดี๋ยว
อืมก็คือต่อยไปเรื่อยก่อน
เดิน
แล้วก็ดูจังหวะที่เขามีอาวุธอะไรมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่เอ่อลพบุรีครับผม
ลพบุรีวันนั้นเราเจอกับ
ครับผม ชายเล็กครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกห้า
ชนะ อ๋อชนะชายเล็กมา
ครับผม
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ห้าสิบแปดคือไปต่อยแทนเขา
อ๋อไปต่อยแทนถ้าเป็นปอนด์นี้ห้าสิบแปดนี่ประมาณเท่าไหร่
ใช่ ไม่ประมาณร้อยยี่สิบกว่า
อ๋อคือปล่อยปล่อยไปต่อยด้วยก็ชนะมา
ไม่รู้ ใช่ไปปล่อยไปต่อย ใช่ครับ
แล้วก็มาต่อวันนี้เลย
ใช่
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม ครับผม
คิดว่าไฟต์นี้เก็บชัยชนะกลับค่ายเราได้ปะ
ได้แน่นอน
เอาเก็บเนาะ
ครับผม
เราต่อยมวยมารวมแล้ววันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณหกสิบห้าสิบหกสิบครับ
อืมเราคนจังหวัด
ขอนแก่นครับผม
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
อ่าพี่น้องชาวขอนแก่นซอยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมื้อนี้เฮ็ดเต็มที่แน่นอนครับผม
เต็มที่แน่นอนเนาะเมื่อกี้สอบแล้วน้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
ครับผม มาพอดีครับร้อยสิบ
สบายเลย
ครับผม
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาเออเราคุมคุมประมาณกี่กิโล
ก็ไม่ไม่ได้ผมมาลดสองวันเลยสองวันลดวันเลยใช่ครับ
อืมก็มาทำไป คือมาหน้างานเลย
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม
ครับผมสวัสดีครับ